มาแล้วจ้า คือครกใบใหญ่แท้น้อมื้อนี้แม่นบ่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาดามสุ่ยสิมาตำบักหุ่งจ้า ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีจ้า มาดามสุ่ยสาวเมืองสกลนคร Channel จ้า มื้อนี้สิมาตำบักหุ่งค่ะ สิลงทะเลค่ะมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ลงทะเลค่ะพี่น้องค่ะ สิส่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อมีหยังแหน่ลงทะเลมื้อนี้ มีปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกลวกเลยเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็คือกุ้งสดค่ะ มาดามสุ่ยมักกินกุ้งสดเนาะค่ะเนาะ ลวกสะดุ้งก็มักคือกันค่ะ ลวกสะดุ้งสะดุ้ง ใส่หยังนำแน่นอ ใส่เห็ด อ่า หอย โอ้ ใส่เห็ดนางรมหลวงค่ะ อันที่ขาดบ่ได้ก็คืออันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่จ้ะ น้ำปลาร้าต้มสุกแล้วค่ะเนาะ ต้มเองนะคะเด้อ สิให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ เห็นบ่คะ จ้ะ อันนี้ก็คือเส้นบักหุ่งค่ะ เอาพริกลงไปค่ะ มักเผ็ดเนาะค่ะ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตำค่ะ ตำให้มันหยาบๆค่ะบักพริก บ่ต้องละเอียดคักเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาค่ะ ใส่มะเขือเทศค่ะ โอ้ ลงไปก่อนละ นี่ค่ะ หั่นชิ้นใหญ่ๆค่ะ มักหลายใส่หลายค่ะ ใส่อันนี้นำแน่ค่ะ มะเขือเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นาวค่ะ บักนาวมาดามสุ่ยสิใส่เบิดเลยค่ะ แล้วก็ใส่อันนี้นำ น้ำปลา น้ำปลาลงไปค่ะ อันนี้คือ ของแซ่บเนาะค่ะ ผงชูรสค่ะ แล้วก็ น้ำตาลค่ะ อืม นี่ก็คือ ปลาร้าต้มสุกเนาะค่ะเนาะนี่ นี่ค่ะ อ๋อ มาดามสุ่ยที่มักใส่มะขามนำค่ะ มันจังนัวเนาะค่ะ ใส่จักน้อยนะคะ อืม แล้วก็ ใส่นี่ค่ะ อืม เห็ดลวกเนาะค่ะเนาะ เห็ดต้มสุกแล้วค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลาหมึกค่ะ กุ้ง กุ้งใส่ไปเลย นี่ค่ะ ใส่จักหน่อย ตำค่ะบัดนี้ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกันค่ะ ผ่านมาทางสกลนครค่ะ อยากให้พี่น้องเบิ่ง เนาะ ซีมกันเนาะค่ะ พี่น้อง นี่จ้า หน้าตา ลงทะเลค่ะมื้อนี้ ส้มตำทะเลเนาะจ้ะเนาะ มากินนำกันจ้า ไปกินกันค่ะพี่น้องมื้อนี้